อ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่า กิจกรรมต่อไปก็คือกิจกรรมแรงดันอากาศ อ่า ทุกคนเตรียมตัวคนที่อยู่ข้างหน้า หนึ่ง สอง สาม มา อ่าวิ่งกลับไป ส่งให้เพื่อน อ่า หล่นแล้วมาเก็บเอาส่งให้เพื่อน อ่าพาคินต่อมาเลยลูก ปล่อยมือ ปล่อยมือกลางมือออกเลย เออ อย่างนั้นแหละ เอาวิ่งกลับไป เก็บถุงขึ้น วิ่งกลับไป ไอคิววิ่งกลับไป อ่ะแล้วคินแล้วหนึ่งสองสามปล่อยมือ ปล่อยมือ เออ โอ้ยอย่าชนไหมล่ะ วิ่งกลับไป คินพินคิน อ่ะส่งให้เพื่อน ส่งให้เพื่อนคนถัดไป อ่ะอิงฟ้ามา ปล่อยมือ ปล่อยมือ เก่งมาก ไปเก็บเอาไปเก็บเอาไม่เป็นไรค่ะ อ่ะอิงฟ้าเอาเริ่มมา เอาให้เอาให้พี่น้ำเหนือเร็ว เอาให้พี่น้ำเหนือเดินไป พายุ พายุมาเร็วคินหลบทางเพื่อนสิลูก อ่ะพายุวิ่งวิ่ง เออมาใหญ่ระวังหัวชน <laughs> ไปกลับไป อ่ะให้คนถัดไป ให้คนถัดไป อ่ะหนึ่งสองสามปล่อยมือ ปล่อยมือ กลับไปอีก กลับไปอีก อ่ะเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามปล่อยมือ <laughs>